ฝายกั้นน้ำขนาดใหญ่ภายในสวนผึ้งรีสอร์ทอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีที่สร้างติดกับลำห้วยบ้านบ่อเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่ชาวบ้านรวมตัวร้องเรียนศูนย์ดำรงธรรมโดยชาวบ้านกว่า ห้าร้อย ครอบครัวที่อาศัยอยู่ท้ายน้ำและพื้นที่ใกล้เคียงประสบปัญหาการขาดแคลนน้ำสำหรับอุปโภคบริโภคและการเกษตร
การสร้างฝายที่เกิดขึ้นน่าจะไม่ถูกต้องนะครับ จึง มีการ หมุนเวียนหรือการไหลทางน้ำผิดตามธรรมชาติ จึงมีความสงสัยสงสัยว่าน่าจะเกิด ข้อสงสัยว่าการสร้างขวางกีดขวางทางน้ำเนี่ยจึงเป็นให้เกิดปัญหาในเรื่องของการขาดแคลนน้ำจึงได้มีการร้องเรียนที่ผ่านมา
ทันทีที่ได้รับการร้องเรียนเจ้าหน้าที่กองบังคับการปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือบกปทสและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ตรวจสอบพบว่าสวนผึ้งรีสอร์ทมีการสร้างฝายกั้นขวางทางน้ำจริงและเข้าข่ายบุกรุกพื้นที่สาธารณะรวมถึงจะเร่งตรวจสอบอีกหลายแห่ง
เมื่อเราลงมาดำเนินการเนี่ยก็พบว่ามีการสร้างฝายลักษณะนี้อยู่ นะครับ แล้วก็มีการจับกุม ฝายตอนนี้เป็นของกลางในคดีอยู่ อยู่ระหว่างที่ศาลท่านจะมีคำสั่ง บางรีสอร์ทเนี่ยไปสร้างไว้ท้ายรีสอร์ทเลยนะครับ ต้องเดินเข้าไปลึกอะไรเงี้ยมันก็ช้าหน่อย นะแต่ว่าเราจะดำเนินการทุกทุกรีสอร์ทนะครับ ไม่ว่า รีสอร์ทจะมีอิทธิพลแค่ไหนเราจะดำเนินการให้หมดนะครับ จับกุมมาตรฐานเดียวกัน โดยใช้ สวนผึ้งรีสอร์ทนี้เป็นต้นแบบในการดำเนินการครับ
สวนผึ้งรีสอร์ทแห่งนี้ถือเป็นพื้นที่นำร่องในอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีหรือสวนผึ้งรีสอร์ทโมเดลเพื่อเร่งเดินหน้าปราบปรามการบุกรุกที่ผิดกฎหมายจากแผนผังนี้จะเห็นรีสอร์ทอีกหลายแห่งตั้งอยู่ริมห้วยบ้านบ่อและต้องใช้น้ำจากลำห้วยนี้ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็เร่งตรวจสอบด้วยเช่นกันอย่างอ้อมกอดขุนเขาอเมเร่สตาร์อเบิฟและสแตมรีสอร์ทหากพบว่าผิดจริงก็จะรื้อถอนทันทีอย่างไรก็ตามรัฐบาลยังเร่งปราบปรามผู้กระทำผิดที่อาศัยช่องโหว่ของกฎหมายหาผลประโยชน์ส่วนตัวบนความเดือดร้อนของชาวบ้านรวมถึงจะขยายผลตรวจสอบพื้นที่อื่นๆอย่างจริงจังต่อไป
การสร้างฝายกั้นเส้นทางน้ำสาธารณะของผู้ประกอบการเทแก่ตัวนะคะก็ส่งผลให้ชาวบ้านปลายน้ำได้รับความเดือดร้อนซึ่งรัฐบาลค่ะก็ได้ส่งเจ้าที่เข้ามาตรวจสอบและพบว่ามีการกระทำผิดจริงและตอนนี้ก็ได้มีการดูแลประชาชนที่รับความเดือดร้อนในเบื้องต้นแล้วนะคะซึ่งนี่ก็เผยเห็นมาตรการความเอาจริงของรัฐบาลในการที่จะเอาความผิดกับคนที่กระทำผิดโดยที่ไม่หวั่นเกรงต่ออิทธิพลมืดค่ะอัญชนาโตซาวะทีมข่าวสปริงแอร์ไอรายงาน